ในตัวของแอปพลิเคชัน Capcut นะคะ สามารถตัดต่อวิดีโอนะคะทำภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอะไรได้หมดเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะไปดาวน์โหลดแอป Capcut นะคะที่ Play Store ก่อนเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะ อย่าลืมนะคะไปดาวน์โหลด ถ้าใครดาวน์โหลดแล้วนะคะ ก็ให้เลือกคำว่าโปรเจกต์ใหม่ที่ตัวบวกนี้นะคะ แล้วก็ให้เลือก ภาพที่เราต้องการนะคะจะมาตัดต่อนะคะสมมติว่าคุณครูน้ำฝนเลือกปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะคะ ไม่จำกัดเลยนะคะว่าเราจะเลือกกี่ภาพ พอเราจะทำเป็นภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชันนะคะ เราก็ให้คลิกเลือกตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีคำว่าแอนิเมชันนะคะ แบบการเข้าออกหรือว่าคอมโบนะคะเดี๋ยวเลือกคำว่าเข้าปึ๊บ ก็จะมีการ เพิ่มเวลานะคะ ให้ดูช้าลงนะคะ เวลาน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งเร็วนะคะ แล้วเราก็ขยายระยะเวลาเนี่ยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ภาพสุดท้ายสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะลืมบอกไปว่าสามารถเปลี่ยนปกได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ปกเป็นภาพนี้ ตอนนี้ปกของเราเป็นภาพนี้ เราสามารถเปลี่ยนปกได้นะคะ ในการที่เราไปอัปโหลดนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าถ้าใครไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเนี่ยเขาก็จะให้แทรกเสียงนะคะทุกคน แทรกเสียงได้ แทรกเป็นคำเป็นประโยคได้ แทรกสติกเกอร์ได้ ปึ๊บ นี่นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเมื่อกี้เราก็กดกลับได้นะคะ นี่นะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ เขามีลูกเล่นในการ ตัดต่อเยอะเลยนะคะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าที่เราทำเมื่อกี้เป็นยังไงนะคะ ปึ๊บ เมื่อกี้เราใช้4ภาพนะคะ 2 3 4พอเสร็จแล้วก็ทำการบันทึกเลยนะคะ จะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆเลยนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลด เราอัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอ1คลิปของเราเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนลองไป ใช้ดูนะคะ ไม่ยากเลยในการใช้ Capcut เนาะ ก็ เป็นอีกหนึ่งวิธีในการตัดต่อวิดีโอนะคะ ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ